สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับ วันนี้ร้านพระราม2การช่างนะครับผมมาจัดโปรโมชั่นอีกแล้วนะครับ เป็นปั๊มลมนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ขนาด 200 ลิตรจัมโบ้นะครับของ ETP นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสเปคกันเลยนะครับ ว่ามันจัมโบ้ยังไงบ้างนะครับผม ตัวถังขนาดใหญ่พิเศษนะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคกันเลยนะครับ ตัวถังขนาดใหญ่พิเศษนะครับ ความยาวนะครับผม 133 เซนนะครับ ความกว้าง 50 นะครับ สูง 97 นะครับผม ตัวนี้นะครับผมมอเตอร์สี่แรงรอบเร็วนะครับผมแท้ง 200 ลิตรครับแรงดันลมอยู่ที่ 8 บาร์นะครับ ผลิตปี 2021 เดือน 4 นะครับผมสินค้าใหม่ล่าสุดนะครับ ไม่มีค้างสต็อกนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นรุ่นพิเศษนะครับ ที่ผลิตมานี่ครับเสริมตัว magnetic นะครับกันไฟกระชากไฟตกไฟเกินให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่นะครับกรองไฟก่อนที่ไฟจะเข้ามอเตอร์นะครับเขาจะทำการ ป้องกันมอเตอร์เสียหายนะครับผมไฟขาดไฟเกินไฟกระชากเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวกรองให้นะครับผม นะครับผมถัดมานะครับ มอเตอร์นะครับ รุ่นสี่แรงรอบเร็วนะครับ ผมตัวนี้เป็นเสื้อเหล็กนะครับ ทนทานนะครับ ระบายความร้อนได้ดีนะครับ ครับผมรอบเร็วนะครับ อยู่ที่ 2,850 รอบต่อนาทีนะครับ มอเตอร์รอบเร็วนะครับ มาพร้อมกับหัวสูบทรงเหลี่ยมนะครับ ผมลูกสูบ 65 มิล 3 สูบนะครับ ครับงานสวยครับ นะครับผม ตัวนี้นะครับผมทำมานะครับ ตัว pressure switch นะครับ จะทำแยกกันกับหัวจ่ายลมนะครับ ผมเพื่อความปลอดภัยในการใช้งานนะครับตัวนี้ตัว pressure switch นะครับทำแยกออกมานะครับ ตัวคอจ่ายลมนะครับผมสเปคจัดหนักจัดเต็มให้เลยครับ เป็นก๊อกบอลวาล์วทองเหลืองแท้นะครับ ขนาด 6 หุนนะครับ ให้มา 2 หัวเลยครับ ลูกค้าสามารถต่อสายลมใหญ่เข้าใช้งานได้เลยนะครับผม ตัวโปโลก็ให้มาเป็นทองเหลืองแท้เลยนะครับ ส่วนตัวเกวัตนะครับผมแรงดันลมตัวนี้อยู่ที่ 8 บาร์นะครับ มาตรฐานนะครับ คอปืนนะครับ ตรงนี้ครับ ใหญ่พิเศษครับลูกค้าให้มา 1 นิ้วนะครับ อัตราการปล่อยลมนะครับ แรงนะครับผม ดูครับการทำสีสวยงามนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเลยนะครับ ว่าเป็นประมาณไหนนะครับผม เสียงค่อนข้างเงียบนะครับ ลูกค้าใช้งานนะครับ ตามอู่ขนาดเล็กขนาดกลางนะครับผมร้านรถยนต์นะครับพ่นสียิงทรายนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ อยู่ตามอู่อพาร์ตเมนต์นะครับผมเสียงไม่ดังรบกวนนะครับ ตัวนี้เป็นระบบสายพานคู่นะครับนะลูกค้าระบบสายพานคู่ครับ ทำงานแรงแล้วก็เร็วนะครับผม นะครับนี่ครับ ครับผม ฟังเสียงกันเลยนะครับ นี่เราถ่ายในห้องอับๆนะครับผม ก็เสียงก็ไม่ดังมากนะครับ นุ่มนวลครับเกวัตนะครับ ปั๊มเร็วนะครับ ครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับผมมีของแถมให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูของแถมกันนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับผม สำหรับลูกค้าที่ทักแชทเข้ามาในคลิปนี้นะครับผมมีของแถมพิเศษให้นะครับผม4รายการด้วยกันนะครับมีอะไรบ้างนะครับนี่ครับ สายลมนะครับ PU แท้นะครับผม15 เมตรนะครับนี่ครับ เป็นสายถัก1ชั้นนะครับผม ของแท้นะครับ แล้วก็เป็น น้ำมันเครื่องสังเคราะห์นะครับผม นี่ครับสังเคราะห์ของแท้นะครับ1 ลิตรครับผมแล้วก็เป็นหัวเป่ากองเหล็กนะครับผมแล้วก็เป็น copper 6 หุนนะครับ เป็นอะไหล่แท้จากทาง ETP นะครับนี่ครับสังเกตว่าจะมีชุบกาวแดงไว้นะครับผมกันคลายกันซึมนะครับ copper 6 หุนของแท้นะครับ ทั้งหมด4ชิ้นนะครับผมมูลค่า 1,250 บาทตรงนี้เราแถมให้ฟรีนะครับผม แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับ ลูกค้าสนใจก็ทักแชทเข้ามาด่วนๆเลยนะครับผม สำหรับปั๊มลม200 ลิตรครับจัดโปรโมชั่นอยู่ครับ ขอบคุณมากครับ